ครับ นี่เขาจะปามาเก็บบกนะครับเนาะ ครับ เจ้า คุณยายสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
มาเล่นเก็บบักบกกันอีกเนาะ
ครับผม นี่ครับ ต้นบกครับนี่
บ่ามื่น บ่ามื่น
บ่ามื่นครับ ทางเหนือฮ้องบ่ามื่นครับเนาะ
วันนี้มากันสี่คน
ครับ
ไม่เหงาเนาะ
บ่ามื่นหรือว่าหน่วยบ่าบกเนาะ ครับ นี่มาด้วยกันสี่คนครับ ไป เอาไปผ่อกันครับ บกมันจะหน่วยนักกว่าครับเนาะ โอ้ย ต้นใหญ่ขนาดครับนี่ นี่ครับ ป่าตังเพต้นบ่ามื่นบ่าบกนักครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เอาสายสาแนตเก็บไปห้องแล้วครับ นี่นะ งัวก็ไปกินครับ ครับ นี่ครับ ตังในมันก็มีครับ ต้นใหญ่กันบกครับ ไปดอยใดก็มีครับ ต้นบ่ามื่นบกนี่นะครับ อยู่ในป่าไก๋ก็มีครับ ตี้บ่าวชัยสาวแนทไปหาเห็ด ป่าใหญ่ก็เปอเลอะเปอเต๋อครับ มีป่า ป้ามาเก็บตวยครับเนาะ บกเริ่มแห้ง เก็บไปแล้วก็เอาไปผ่าครับ ไปผ่าไปทุบ ตากแดดให้มันแห้ง สักสองสามแดดครับ สองสามแดดแล้วก็มาคั่ว มากิ๋นมาคั่วได้แล้วครับ พาชมบรรยากาศครับ ครับ ก็ต้นบกครับนี่ ครับ บางต้นก็หน่วยบ่ค่อยใหญ่ครับ บางต้นก็หน่วยบ่งาม หน่วยเม็ดน้อยก็มีครับ บางต้นก็เม็ดใหญ่ อ่ะ ครับ ปะกันแล้วครับ ปะกันแล้วเนาะ ครับ เก็บเห็ดครับ เห็ดเริ่มออกห่างๆ เนาะ พักวันสองวัน มันจะขึ้นไปหาเห็ด รอมันออกก่อนครับ เห็ดหน้าหนาวก็ออกบ่ค่อยหลาย ช่วงนี้ก็ว่างๆ เฮามาเก็บบ่าบก เก็บบ่ามื่น ไปผ่าไปขายกันครับ สร้างรายได้เนาะ ครับ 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 เริ่มเก็บกันแล้วครับ
ว้าย ถ้าบ่เก็บก็ตันหมูกินเนอะ
เจอแล้วเหรอ
ถ้าบ่เก็บก็บ่ตันหมูเนาะ
ใหญ่ไหมต้นนี้ พอได้
หมูเปิ้นกิน
อยู่เนาะ
ได้อยู่ อีกพอได้อยู่ หมูป่าเนอะ
ครับ
แค่เนี้ย หมูเนี่ย
บรรยากาศ
ป่าเอามันนั่น โอ้ย
ครับ
มาเลย
ตันหมูป่า เห็นในพวกง่ายอย่าเปลือกบางอย่างเงี้ย
ก็เก็บไปเนอะ วางตกดอยเนอะ ก็ห้ามลู่กัน
อย่าแย่งกัน
อย่าแย่งกัน ค่อยๆ เก็บ ครับ เดี๋ยวบ่าวไซช่วยสาวแนทเก็บกันเนอะ ครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกัน ใครจะได้นักเนาะ ครับ ของบ่าวไซสาวแนทครับ ไปดูของป้าๆ เขาได้หลายวะ น่าจะได้เกิ่งถุงเนาะ ครับ
ได้คนนิดหน่อย
เดี๋ยวไปหาต้นใหม่เนาะ คุณยายได้หลายแล้วคุณยาย โอ้ เก็บหมื่นจัดบวยเหรอ หมื่นเก่งนะยายเนาะ คุณยายอายุ 60 ปลายแล้วนี่ครับ แข็งแรงอยู่ครับ
วันที่ 4 มกรา 70
โอ้ จะ 70 ละ โอ้ แหม 2 เดือน 70 แล้วครับ ยายเป็นแข็งแรง
ป่าได้สบายสบายอยู่เลย
ครับ เตะปี๊บดังอยู่เนาะ
ก่อสร้างก็ยังไหวอยู่ เขาไม่ไป
เตะปี๊บดังอยู่
เตะปี๊บดังอยู่
ครับ
เป่าไผก็ดังนะกาใจเอ้ย ดังกะ เตะไปไกลอยู่อะ
พักเบรก กินขนมฮองต๊องก่อนครับ มาเอาแฮงต่อ
ได้คนน้อยเดียว
ได้คนน้อยๆ คนน้อยครับ
ให้คนเกิ่งใต้ เอาสองคนรวมกันก็เลยเป็นใต้
คนเดียวก็ได้เลยเกิ่งใต้
เกิ่งใต้
ของบ่าวไซสาวแนทได้ไต้นะครับเนาะ ก็หันสักหน่อยครับ ของยายอยู่พุ่นครับ ถนนพุ่น
ของยายได้น้อย
เกิ่งไต้ครับ เกิ่งกระสอบ
ยายกินข้าวกับกล้วยแข็งแรง
ข้าวกับกล้วยนะ
แต่ก็ยายสูบบุหรี่นะ
ครับ
ยายก็สูบบุหรี่
ยายก็สูบบุหรี่
ครับ
ยุงค่ะ บ่สูบบุหรี่บ่ได้ ยุงมันเยอะ
เที่ยงสูบบุหรี่ บู๊ขนาดโด
เวลาอาบน้ำก็เอาน้ำมาใส่
ที่เขาจะปากันไปลายถนนครับ แหมต้นเนาะ จะมีหน่วยนักก็ครับ เดี๋ยวไปผ่อกันครับ
หมอยมองอมเหี้ยไว้เต็มที่นอน
ข้ามไปลายครับ ลายเนาะ ครับ นี่ก็ถนน หาชมบรรยากาศในป่าโตยครับเนาะ ตอนนี้เห็ดด่านออกเนาะ ครับ เห็ดด่าน เห็ดตะไคร้ เม็ดใหญ่ก่อ ก็ให้พอดีเนาะ บ่น้อยบ่ใหญ่ครับ ที่เป็นกองเป็นกอง เก็บไปหมดแล้วเนาะ
เหลือแต่ตามต้น
เหลือตามต้นครับ โอ้ เม็ดใหญ่อยู่แล้วเนาะ
เอาไปร่อนบ้าน
ครับ อันนี้โต๊ะครับ ขาวอยู่เนาะครับ
ส่งไปแล้ว ถ้ามันม่วนมันก็เอาเถอะ เอานี่นะ
ป้าแดงลูกน้อยมันนะเนี่ย
ปุ้น เม็ดใหญ่ๆ ปุ้น ครับ
เต่ง เต่งเก็บหมดละ
เปลือกบางดี
น้อยแล้วนั่นไฟแดงบ่เอานะ แดงว่า
ครับ ต้นมันครับ เม็ดใหญ่อยู่เนาะ ครับ
เก็บต้นนี้ดีกว่า ต้นใหญ่โบ้งขนาดนี้ แล้วมันปุ้มเห็นเนาะ
โบ๊ะแล้วง่ายขนาด โบ๊ะง่ายอยู่ ครับ โอ้ เด้อ ไปกองเป็นกองนี่เนอะ นี่ เดี๋ยวพอใช้จะเก็บนี่ นี่
อุ้ย อ้วนเหรอวะ
อันนี้ อ่ะ ป้าแก้วเอาเลยนะ
มันอ้วนเลย
เม็ดมันอ้วน ผ่าก็ง่ายครับ
ไข่ทุบม่วนขนาดเลย
ดอยจิ่งดอยชันระวังกันเนอะ อยู่หลุมครับ ครับ โอ้ ดอยจิ่งดอยชันครับ ครับ โอ้ ต้นนี้ครับ ต้นใหญ่แต่ใหญ่กว่าครับ กระบก ต้นบ่ามื่นครับ สนัดเขาเก็บทั้งหลุมครับ ครับ เสียงเจ้าๆ หลุมครับ เดี๋ยวใส่ลงไปหาเนาะ อ๋อครับ เก็บบ่าบกมานี่ครับ
เอาออกมากันแล้วจ้ะ
เก็บจนประมาณมือเนาะ บ่าวไซเอาไปละ
บ่าวไซ
เดี๋ยวเอารอบละ
เที่ยวแล้วจ้ะ
ครับผม
นี่เที่ยวสอง
เที่ยวสองครับ นี่ครับ
ของป้าๆ
ของป้าๆ เขาครับ
อยู่บนพุ้นก็มีจ้ะ ของป้าๆ เขา
ครับ ขึ้นไปบนครับ ไปเอารถครับผม ครับ วันนี้ก็หมานบ่าบกครับเนาะ ครับผม เก็บไว้ครับ จะมาผ่าเนาะ
จ้ะ
เรื่อยๆ ครับ ครับ วันนี้ก็ลาปี้ลาน้องปิ๊กบ้านปิ๊กจองก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องบ่าวเหนือพาลุยครับ วันนี้ก็ลาปี้ลาน้องก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า